Aion UT รุ่น Standard เป็นหลังคาแบบทึบนะครับล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับปรับแบบ manual หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ ยังมีให้เหมือนกันครบๆเหมือนกัน สามารถจองได้แล้ว สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วฮะแจ็คกี้ลุงเจริญสไตล์ อี วี ครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้า Aion UT รุ่น Standard นะครับตัวนี้เป็นสี Silver ภายในสีเบจเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารุ่น Standard กับรุ่นพรีเมียมมีข้อแตกต่างตรงไหนกันบ้างในคลิปที่แล้วเรารีวิวตัวพรีเมียมไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัว Standard บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ สำหรับตัว Aion UT Standard นะครับมากับล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับซีรีส์ยางจะเป็น สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ส่วนลายล้อแม็กจะเป็นลายคล้ายๆใบพัดนะครับผมด้านหน้ากระจังหน้า ไฟหน้าแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นเหมือนกันเลยครับแบบ Winky แล้วก็ Cubic Cube นะครับอีกส่วนหนึ่งเลยที่แตกต่างกันเลยนะครับผมจะเป็นส่วนด้านหลังคานะครับผมหลังคาของตัว Standard เนี่ยจะเป็นหลังคาแบบทึบนะฮะไม่ได้เป็นหลังคาแบบ panoramic นะครับส่วนตัวพรีเมียมเนี่ยจะเป็นหลังคาแบบ panoramic นะครับเป็นหลังคาแก้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ ว่าแตกต่างตรงไหนนะครับอ่ะตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยตัวนี้เป็นสเปคที่สเปคจีนนะครับผมยังไม่ได้เอาเบาะไฟฟ้าฝั่งนู้นออกนะครับแล้วก็พวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างภายในกันบ้างนะครับว่าตัว Standard และตัวพรีเมียมแตกต่างกันตรงไหนบ้างครับไปกันเลยครับ สำหรับภายในของเจ้า Aion UT ตัว Standard นะครับในตัว Standard เนี่ยในสเปคที่เขาแจ้งมาใน spec sheet นะครับตัว Standard จะเป็นเบาะแบบปรับมือธรรมดานะครับไม่มีเบาะแบบไฟฟ้านะครับส่วนตัวนี้ที่เห็นเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยคือเขายังไม่ได้ถอดออกนะครับผมนะฮะยังเป็นสเปคจีนอยู่อย่างที่ผมแจ้งคือตัวนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ แล้วก็ตัว Standard นะครับจะไม่มีเป็นเบาะเบาะเย็นนะครับคือเบาะแบบมีพัดลมด้านหลังของคนขับนะครับ ตัวพรีเมียมจะมีเป็นเบาะแบบว่ามีพัดลมด้านคนขับฝั่งเดียวนะครับแล้วก็จะเป็นตัวปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับสำหรับตัวพรีเมียมตัว Standard เนี่ยจะเป็นปรับแบบ manual นะครับส่วนระบบความปลอดภัยนะครับยังมีให้เหมือนกันครบๆเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้อแตกต่างอีกหนึ่งจุดครับที่เห็นได้ชัดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปกันเลยครับ สำหรับตัว Aion UT ตัว Standard นะครับที่แตกต่างกับตัวพรีเมียมเลยนะครับตัวพรีเมียมจะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับส่วนตัว Standard จะเป็นแบบฝาท้ายแบบเป็น manual ครับผมเป็นโช้คธรรมดานะครับผมแต่สามารถเปิดได้สะดวกสบายเหมือนเช่นกันนะครับด้านหลังนะครับผมไฟท้ายของตัว พรีเมียมและตัว Standard นะครับก็จะเป็นแบบ Cubic Cube เหมือนกันนะครับผมนะฮะ ช่องเก็บสัมภาระเหมือนกันครับไม่มียางอะไหล่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ตัวเบาะสามารถเลือกสีได้นะครับมีสีดำและสีเบจเหมือนกันนะครับสีภายนอกตัวรถมีสีสีเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องอ่าตัวแบตเตอรี่กันนะครับว่าตัวพรีเมียมกับตัว Standard จะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับผมสำหรับตัว Aion ยู ที นะครับตัว Standard นะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับตัวพรีเมียมอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับตัว Standard อยู่ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วสำหรับตัวพรีเมียมอยู่ที่ หกสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังตัดสินใจนะครับที่จะ จับจองเจ้า ยู ที นะครับผม ตอนนี้สามารถจองได้แล้วนะครับแล้วก็ใกล้จะหมดโปรโมชั่นแล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นนะครับตัว Aion ยู ที สามารถติดต่อแจ็คกี้ได้เลยที่ ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า สอง สอง ห้า เก้า ห้า หรือเบอร์โทรตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้แจ็คกี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ